ดูสิ ครับ พี่เขามาทำแอร์ลูก แอร์เสีย ลูกชิ้นเพิ่งตื่นนะ ตื่นมาก็ร้องเลยสงสัยใช่ไหม สงสัยใช่ไหมลูก ครับ ใครมาทำอะไรบ้านเราสงสัยใช่ไหมครับ นอนเฝ้านะลูกนะ นอนเฝ้าปะ แต่ออกไม่ได้นะชิ้นนะ ชิ้น ลูกชิ้น ออกไม่ได้นะลูกห้ามออกนะครับ นอนดูได้ไหนไหนไหน จ้องอะไรลูก จ้องอะไรครับอ๋อเห็นพี่เขาเดิน <laughs> ออกไม่ได้นะครับ เก่งมากครับ คุมงานให้แม่เนี่ยนะ ชิ้น ลูกชิ้น คุมงานแทนแม่นะลูกนะ เก่งมากครับลูกชิ้นเก่งมากลูก อ่ะ เป็นไรลูก วิแมลงแมลงแมลง พี่อยากคุยด้วย ครับ ไม่ได้ออกไม่ได้ลูก ครับ นี่แหละนั่งอยู่ตรงนี้ได้ลูกแต่ออกไม่ได้นะลูกนะ ครับ เนี่ยมาทางนี้ได้ลูกมาดู มาดูทางนี้ได้นี่นี่ชิ้นชิ้น ชิ้นนี่ อะไรอะไรลูก ครับ ไม่ได้ออกไม่ได้ลูก ครับนี่นี่นี่มาดูทางนี้ลูก ชิ้นมาดูทางนี้นี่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 ชิ้นมานี่ลูกนี่ ชิ้น มาอยู่บนนี้ได้ลูก ครับ เอาไงดี เอาไงดีครับ ไปไหนต่อ หืม หืมไปไหนต่อลูก กินข้าวกินน้ำ ใช่ไหม หรือว่ายังไง ทำไมอ่ะเห็นแม่ทำไมลูก หืม ครับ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  ไปลูกไปไปหลังบ้านไป <laughs> อะไร